การต่อสู้ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับชาวบ้าน สิบสอง รายนะคะ ที่บุกรุกก่อสร้างรีสอร์ทโดยไม่ชอบ มีการต่อสู้มานานถึง เจ็ด ปีแล้ว แล้วท้ายที่สุดค่ะ ศาลก็ได้มีคำพิพากษาออกมานะคะ ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เนี่ยออกจากพื้นที่บริเวณนี้ไปค่ะ
ใช่ครับแล้วก็พอมีคำพิพากษาออกมานะครับปรากฏว่าไม่มีการย้ายออกไปในส่วนของชาวบ้านบางส่วนนะครับก็เลยเกิดคำถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะนี่มันคือเป็นการหาผลประโยชน์เป็นการบุกรุกพื้นที่แล้วก็หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่านะครับเราลงพื้นที่ตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับลงสนามข่าวพร้อมกันครับ
ค่ะ
กล่าวอ้างว่าที่ผมอยู่ในที่สาธารณะแปลงหนึ่งร้อยสิบเก้าไร่หรือว่าเป็นนสลมาก่อนหรืออะไรเนี้ยแต่ว่าที่ผมในนสสามไม่เคยมีกรณีพิพาทมาก่อนตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะครับ
ถึงยังไม่หมดก็รู้เลยว่าที่สาธารณะใช่ไหมเพียงเพียงแต่ว่าทางทางรัฐเขาจะเอื้อได้หรือเปล่าแค่นั้นนะนะพื้นที่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ทำอะไรใช่ไหมที่ว่าเป็นเป็นสำคัญสำคัญจะสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลอะไรก็หวังนะคนในนี้ก็หวังหวังว่าเออพอจะได้อยู่ไปก่อนทำมาหากินไปก่อนแค่นั้นแหละ
ก็จำเป็นต้องรื้อแต่ต้องให้สิ้นสุดทางศาลก่อนครับวันนี้เราจะพูดว่า ศาลอุทธรณ์แล้วสิ้นสุดเรื่องขบวนการชั้นศาลผมว่าไม่จริงอะครับ เพราะว่าหนึ่งที่ผมทราบมาก็ จำเลยชาวบ้านหรือชาวบ้านเขาก็ยัง ยื่นฎีกาอยู่
รีสอร์ทบนหาดแหลมสนอ่าวศรีธนูเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน ห้า แห่งบนเนื้อที่กว่า ห้าสิบสอง ไร่ ถูกศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาค แปด พิพากษาให้ผู้บุกรุกออกจากพื้นที่และรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด หลังพบว่าบุกรุกพื้นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน การต่อสู้คดีพิพาทที่ดินระหว่างเทศบาลตำบลเพชรพะงันกับผู้บุกรุกยาวนานยืดเยื้อมากว่า เจ็ด ปี จุดเริ่มต้นของมหากาพย์เรื่องนี้ เริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า บริษัทเหมืองแร่เลี่ยงฮวดจำกัด ได้รับสัมปทานทำเหมืองแร่ดีบุกในที่ดินบริเวณทิศเหนือของคลองด้วน หมู่ แปด ตำบลเกาะพะงัน ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกันกับหาดแหลมสนจุดนี้ บริษัทนี้สูบฉีดดินเพื่อคัดแยกแร่ดีบุก และได้ปล่อยมูลดินทรายที่ขัดจากแร่มาถมทะเล จึงทำให้เกิดพื้นที่งอกขึ้นใหม่มีลักษณะเป็นแหลมทรายเว้าอย่างสวยงาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บริษัทนี้เลิกกิจการ ทำให้มีต้นสนขึ้นในพื้นที่จำนวนมาก ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าแหลมสน ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สภาตำบลเกาะพะงันและอำเภอเกาะพะงัน ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เจ้าพนักงานที่ดินรังวัดที่ดิน เพื่อออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง หรือนสลได้เนื้อที่ แปดสิบสอง ไร่ สาม ตารางวา แต่ไม่สามารถออกได้แล้วเสร็จ เนื่องจากมีคนไปคัดค้านการออกหนังสือ จากนั้นนายจรัสเยาวนานนท์ชาวบ้านในพื้นที่กับพวก เข้าไปครอบครองที่ดินแปลงแหลมสน แล้วเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้ แต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่า เป็นที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน จึงไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ให้ได้ แต่นายจรัสยังคงมีความเชื่อว่าที่ดินหาดทรายนี้เป็นที่งอกขึ้นเองตามธรรมชาติ จนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นายจรัสจึงฟ้องกรมการปกครอง และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องต่อศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี เหตุเพราะไม่ยอมทำการรังวัดในการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินได้ ซึ่งศาลได้ยกฟ้อง เพราะเห็นว่าที่ดินพิพาทไม่ใช่ที่งอกขึ้นตามธรรมชาติ ต่อมาก็มีผู้ประกอบการบุกรุกเข้าไปทำรีสอร์ทบังกะโลร้านอาหาร รวมกันกว่า สิบสอง ราย จนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เทศบาลตำบลเพชรพะงัน มีคำสั่งให้ผู้บุกรุกระงับการก่อสร้างอาคาร ดัดแปลง หรือเคลื่อนย้ายอาคาร แต่ผู้บุกรุกไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง จนต่อมาอำเภอเกาะพะงัน มีหนังสือแจ้งให้ผู้บุกรุกรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ แต่ทุกรายกลับเพิกเฉย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เทศบาลตำบลเพชรพะงัน จึงมีความพยายามในการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงอีกครั้ง และมีคำสั่งแจ้งผู้บุกรุก หรือถอนอาคารออกจากพื้นที่พิพาทภายใน เก้าสิบ วัน ในวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ผู้บุกรุกก็ยังคงเพิกเฉย นี่จึงเป็นที่มาที่เทศบาลเป็นโจทก์ในการยื่นฟ้องผู้บุกรุกทั้ง สิบสอง ราย ซึ่งศาลได้มีการพิพากษาทั้งในส่วนของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ให้ผู้บุกรุกจำนวน ห้า รายออกไปจากที่ดินพิพาท และให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปจากที่ดิน
ท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ไปได้พบคำพิพากษา ถึงที่สุด ระหว่างนายจรัสเยาวนานนท์ เป็นโจทก์ฟ้องกรมการปกครอง ฟ้องนายอำเภอฟ้องที่ดิน เมื่อเมื่อเราได้คำพิพากษาถึงที่สุดมาแล้วเนี่ย เราก็ได้มาศึกษาต่อว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะทำอย่างไร หลังจากนั้นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เราก็ได้มีการดำเนินการ โดยใช้ระเบียบต่างๆไม่ว่าพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ไม่ว่าการดูแลรักษาที่สาธารณประโยชน์อันเป็นสมบัติของแผ่นดิน ก็เลยหารือกับทางอำเภอ เพื่อที่จะดำเนินการฟ้องขับไล่ เราเคยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน แต่ว่าทางอำเภอเนี่ยเขาก็เพิกเฉย ฉะนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เลยไปศึกษาต่อว่า เราสามารถที่จะฟ้อง หรือดำเนินการเพียงฝ่ายเดียวได้หรือไม่ เราก็เลยไปเจอฎีกานะครับ ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการเพียงฝ่ายเดียวก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเทศบาลเพชรพะงัน ก็ได้นำเรื่องขึ้นสู่ศาลเป็นการฟ้องขับไล่ และมาท้ายที่สุดวันนี้เนี่ยก็มีคำพิพากษา ถึงที่สุด ในจำนวนห้ารายนะครับว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่สาธารณประโยชน์ สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ห้ามจำเลยและบริวารเข้าไปเกี่ยวข้อง
ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่สำรวจหาดแหลมสนและพบว่าไม่เพียงผู้บุกรุกยังไม่ออกจากพื้นที่พิพาทเท่านั้น แต่รีสอร์ทบางแห่งยังคงก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมซึ่งแน่นอนว่าไม่สามารถทำได้ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้บุกรุกยังไม่ยอมออกจากพื้นที่หลังศาลพิพากษาเพราะมองว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ดินที่งอกจากที่ดินเดิม ซึ่งเกิดจากกระแสน้ำและคลื่นเปลี่ยนทิศทางตามธรรมชาติพัดพาเอาดินทรายมาทับถมเป็นเวลานานหลายปีประชาชนจึงมีสิทธิ์ครอบครองและถือกรรมสิทธิ์ได้ แต่ศาลมองว่าเป็นที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน เช่นเดียวกันกับจักรพลเรืองโรจน์หนึ่งในเจ้าของรีสอร์ทบนหาดแหลมสน ที่เขาให้การและฟ้องแย้งว่าที่ดินพิพาทเป็นของเขาตั้งแต่รุ่นปู่มาถึงรุ่นพ่อไม่ได้เป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน เพราะเป็นที่งอกจากที่ดินตามหนังสือนสสามก ที่เขาครอบครอง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีหน่วยงานใดมาโต้แย้งเรื่องการครอบครอง และเขาก็ไม่เกี่ยวข้องกับที่ดินนสล
ที่ผมเนี่ยที่เจอมาในกรณีที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นที่นสลหรือที่พิพาทหนึ่งร้อยสิบเก้าไร่เนี่ย เดิมทีแล้วที่ผมมาจากบรรพบุรุษเป็นที่นสสามนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองพันห้าร้อยสิบหกนั่นนะครับตั้งแต่ปู่ปู่มาถึงพ่อแล้วก็มาถึงผม สิ่งปลูกสร้างอะไรก็ทำในในในที่หน้าที่ดินแปลงนี้ที่ว่านสสามจดทะเล ผมก็ทำกันมาเรื่อยๆ <coughs> แล้วก็พอถึงกรณีชั้นศาลตอนนี้ที่ผมอุทธรณ์ไปเนี่ย ตอนแรกกล่าวอ้างว่าที่ผมอยู่ในที่สาธารณะแปลงหนึ่งร้อยสิบเก้าไร่หรือว่าเป็นนสลมาก่อนหรืออะไรเนี้ยแต่ว่าที่ผมในนสสามไม่เคยมีกรณีพิพาทมาก่อนตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะครับ เพราะว่าที่ที่ว่ามีปัญหาที่เคยอ้างนสลผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน แต่ที่สำคัญคือที่ของผมเนี่ย บรรพบุรุษผมไม่เคยเป็นฟาร์มกับ ทางราชการมาก่อนซึ่งมีการโต้แย้งเรื่องนสลอันเก่าฉบับไหนผมก็ไม่ทราบ แต่ตอนนี้ผมโดนกรณีพิพาทไปแล้ว และผมก็ได้มีทนาย <coughs> ก็ยื่นอุทธรณ์ไปเขาก็ถามมาว่า ที่แปลงนี้ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแปลงนสลหรือว่าอยู่ในที่แปลงนสลหรือเปล่า ผมก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไปว่าที่ผมเนี่ยไม่เคยเกี่ยวข้องกับที่นสลที่เขาเคยกล่าวอ้าง มาก่อนเพราะที่ของผมยังเป็นแปลงนสสามและไม่เคยพ่อผมที่ว่าถือที่ดินแปลงนี้ก็ไม่เคยพิพาทกับใคร แล้วก็ทำประโยชน์เนี้ยมาตลอดตั้งแต่ปู่ ก็ทำอยู่ตรงนี้หน้าหน้าสวนของตัวเองเนี่ยแหละครับก็แค่นี้ครับตอนนี้ แล้วก็พอดีที่มันก็ติดทะเลคำว่าติดทะเลเราก็ยังไม่รู้ไปถึงไหนเราก็แค่อยู่ไป
จักรพลยังมีพยานที่ชี้เห็นว่าการครอบครองที่ดินพิพาทต่อจากผู้เป็นพ่อ แต่นั่นก็ไม่ได้ยืนยันได้ว่าที่ดินพิพาทเป็นที่งอกจากที่ดินของเขา ส่วนพยานเอกสารล้วนแล้วแต่เป็นเอกสารโต้แย้งเรื่องการครอบครองที่ดินพิพาท ไม่มีพยานบุคคลหรือพยานเอกสารมาสนับสนุนว่าที่ดินพิพาทเป็นที่งอกตามที่กล่าวอ้าง ทำให้มีน้ำหนักรับฟังน้อยซึ่งต่างจากพยานหลักฐานของเทศบาลเพชรพะงัน กรณีนี้ศาลจึงพิพากษาคล้ายกันกับกรณีอื่นๆคือให้ออกจากที่ดินพิพาท และให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเช่นเดียวกัน เรายังเดินสำรวจรีสอร์ทข้างเคียงก่อนพบเจ้าของรีสอร์ทที่เล่าให้เราฟังว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาทำประโยชน์สร้างที่พักบังกะโลมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน แม้รู้ดีว่าบุกรุกที่ดินสาธารณประโยชน์แต่ก็อยากขอเช่าพื้นที่ไว้ทำกิน หากภาครัฐยังไม่นำที่ดินผืนนี้ไปทำประโยชน์ทางอื่น
แต่ตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ คือคือทำแบบว่าเหมือนกับหัวไร่ปนาทุกคนแหละตอนแรกนะตอนแรกจะเป็นอย่างนั้นทุกคนคือคิดว่าเป็นที่หน้าสวน ทำไปทำไปแต่ทางทางรัฐเขาก็ไม่ได้มาบอกเลยสมมติว่าเราทำไปห้าห้อง แปะตุ้มเลยทำต่อไม่ได้นะ ซ่อมแซมไม่ได้หยุดแค่นี้นะมันก็เสร็จเราก็ไม่เดือดร้อนใช่ไหมอ่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นคือไหลไปไหลไปจนว่าทำเป็นอย่างสิบกว่าห้องยี่สิบกว่าห้องแล้วจึงมา ออกประกาศว่าเออ ไม่มีรูปแบบก่อสร้างเอกสารสิทธิ์รู้อยู่แล้วว่าว่าว่าไม่มีน้องรู้อยู่แล้วว่าไม่มีว่าเขาไม่ทำให้แต่เราเราคิดว่าเออทำไปอ่าถ้าว่าเขาสั่งให้หยุดให้เวลาว่าเออ สามปีหรือถอนห้าปีหรือถอนหรือว่าให้เช่าเหมือนกับราช รัฐพัสดุใช่ไหมก็ยินดีจะเช่าทั้งหมดอะเนาะ ที่ที่จะทำพร้อมทุกอย่างที่จะจะยอมรับ
นายกเทศบาลตำบลเพชรพะงันเปิดเผยกับตัวจริงสนามข่าวว่าสิ่งที่ทำให้คดีพิพาทที่ดินสาธารณะยุ่งยากซับซ้อนมาอย่างต่อเนื่องเพราะมีผู้ไปคัดค้านการออกนสลของกรมที่ดิน จึงยังไม่แน่ชัดว่าเป็นที่ดินนสรหรือไม่ จึงขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแม้ว่าศาลจะพิพากษาแล้วก็ตาม
ครับตอนนี้ก็ให้ขึ้นอยู่ครับกับขบวนการชั้นศาลเสียดีกว่าเพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาตอนนี้ก็คือมีการฟ้องร้องทางเทศบาลเพชรพะงัน ก็ฟ้องในเรื่องของผู้บุกรุก นะครับในที่ สาธารณะแหลมสนนะครับตามที่เขาเรียกไว้ว่าเป็นที่สาธารณะแต่ความเป็นจริงก็ผมยังไม่รู้ว่าศาลตัดสินว่ายังไงนะครับเพราะที่ผ่านมาก็นสลเราเองเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นนสลที่แท้จริงหรือยังเรามีขบวนการที่สืบมาว่ารู้ว่าเป็นที่นสลก็จริงแต่เอกสารทั้งหมดเรายังไม่ทราบไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามีไม่มีครับ ก็จำเป็นต้องรื้อแต่ต้องให้สิ้นสุดทางศาลก่อนครับวันนี้เราจะพูดว่า ศาลอุทธรณ์แล้วสิ้นสุดเรื่องขบวนการชั้นศาลผมว่าไม่จริงอะครับ เพราะว่าหนึ่งที่ผมทราบมาก็ จำเลยชาวบ้านหรือชาวบ้านเขาก็ยัง ยื่นฎีกาอยู่นะครับแต่ว่าทางศาลฎีกาจะรับไม่รับตรงนั้นเป็นหน้าที่ของชั้นศาลครับหนังสือผมไม่ทราบทีว่าทางศาลฎีกายังไม่รับ หนังสือครับ ไม่รับเอกสารที่จะยื่นครับ
ตัวจริงสนามข่าวยังติดต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิจินโตก่อนได้รับข้อมูลว่าเรื่องนี้ยืดเยื้อมานานหลายปีจึงอยากให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลจนถึงที่สุด เพราะที่ผ่านมาเคยพยายามเข้าไปขับไล่ผู้บุกรุกแล้วก็กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งในพื้นที่ ณรงค์เดชผ่องพิรมถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน ตัวจริงสนามข่าวก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากเราพยายามที่จะขอสัมภาษณ์ท่านนายอำเภอแล้วแต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆซึ่งก็ต้องดูนะคะว่าหลังจากนี้ทางด้านของนายอำเภอเองหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเองจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
ทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้นะครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งนะครับฝากช่องทางโซเชียลมีเดียเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะครับชื่อเดียวกันเลยตัวจริงสนามข่าวค่ำคืนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ